ຕອກມັດເຂົ້າບໍ່?
ເອີ ຫົວໜ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ຮາໂຕ ເບິ່ງເພິ່ນເກມຕອກມັດເຂົ້ານະ. ອັນນີ້ຈະເປັນກະປາງ ເວລາມັນຕົກອອກມາ ມັນຈະຢູ່ໃນ ມັນຈະເຕັມໄປດ້ວຍໂບມບີທັງນັ້ນເລີຍ. ອີເມະຂາຍເທົ່າໃດໂຕນີ້?
ອັນນີ້ນະ 30.
30. ໂອ້ຍ ພໍ່ຍັງສູບຢາໃບຕອງກະແດງຢູ່ເນາະ.
ແນວມັນ.
ເອີ ປະບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ຜູ້ໄທເຮົາມັນໄປແນວນີ້.
ເອີ ນ່າ.
ເຊໂປນ ຂ້ອຍບໍ່ຫ່າງເຈົ້າໄປ ຫຍຸ້ງຍາກພຽງໃດ ຈະຢູ່ຄູ່ໃຈໝາຍໝັ້ນ ຈະສຸກຫຼືທຸກ ຈະຂໍຢູ່ນຳເຈົ້າທຸກວັນ ຂ້ານີ້ບໍ່ປ່ຽນແປຜັນ ເໝືອນຄົນລາແລ້ວເຊໂປນ ເຊໂປນ ແຕ່ກ່ອນເປັນເຊລຳລຶກ ຕອນປາງມີເສິກ ປະຊາສຸທີຊອກຊ້ຳ ທຸກຄົນຕ້ອງຈາກ ພັດພາກຈາກຖິ່ນເຊໂປນ ຂ້ານີ້ຂໍຢູ່ດົນໆ ຈົນກວ່າຟ້າດິນສະຫຼາຍ ເຊໂປນ ວັນນີ້ຈະຕ້ອງເຮືອງຮຸ່ງ ສິ່ງທີ່ໝາຍມຸ່ງ ບ້ານເກີດບິດອນມານດາ.
ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມທ່ຽງໆທຸກຄົນເດ້. ເວລາພົບກັນມື້ນີ້ກໍພົບກັນຢູ່ໃນເວລາ 11 ໂມງທຸກຄົນ 11 ໂມງຕອນທ່ຽງລະນະ. ກະເປັນຊ່ວງເວລາພັກຜ່ອນນະ ບາງຄົນກະຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາກະພັກຜ່ອນຢ່ອນກາຍ <laughs> ຫາຢູ່ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ຜູ້ບາງຄົນກະຜູ້ທີ່ເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ຫ້ອງລາຫ້ອງການກະເລີ່ມຊິພັກແລ້ວນະ. ເປັນເວລາພັກຜ່ອນເນາະ. ເອົາວິດີໂອວິຖີຊາວບ້ານຂອງພີ່ນ້ອງເຜົ່າຜູ້ໄທຢູ່ທີ່ເມືອງໄຊບົວທອງມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ຮັບຊົມຢູ່ທາງບ້ານ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍເອງຢູ່ທີ່ບ້ານທ່າກົກແຄນ ເມືອງໄຊບົວທອງ ແຂວງຄຳມ່ວນເດີທຸກຄົນເດີ. ເປັນບ້ານເຜົ່າຜູ້ໄທນະ. ປາໂຕແບະມາໄກແທ້ບໍ່ນີ້ນະໂພະ?
ໂອ້ ໄກໄດ໋.
ຕອກມັດເຂົ້າບໍ່?
ເອີ ຫົວໜ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ຮາໂຕ ເບິ່ງເພິ່ນເກມຕອກມັດເຂົ້ານະ. ໄມ້ໄຜ່ບ້ານເນາະ.
ໄມ້ໄຜ່ໄດ໋.
ໄມ້ໄຜ່ບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ເອີ ລຳເຍີຈົບດີເນາະ.
อันนี้บ้านท่ากกแคนทุกคนเป็นบ้านเก่าบ้านแก่บ้านบูฮานดั้งเดิมของพี่น้องเผ่าผู้ไทยเฮาในยุคตะกี้ยุคแม่ย่านางลาวพุ่นละนะ กะในยุคตะกี้มันกะมีหลายหลังคาเฮือนกะประมาณน้อยๆนะแต่ว่าตกมาสุกปัจจุบันนี่กะ บ้านเฮือนกะเพิ่มขึ้นประชากรก็หนาแน่นขึ้นสังเกตเห็นกกพร้าวนี่ก็ประมาณ70หรือ80ปี คือหลังนะ เป็นบ้านงามทุกคน <laughs> เอามีเวลามื้อนี้นะมีเวลาได้มาแล้วก็เลยแวะมาบ้านกกแคนเป็นครั้งทบิดพาทุกคนมาเที่ยวชมวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าผู้ไทยแต่ว่ายามกลางเว้นนี่ บรรยากาศจะเงียบเหงาเนื่องจากว่าชาวบ้านนี่ก็ไปอยู่หน้าทุกคนเลยออกไปเลี้ยงงูเลี้ยงควายตามภูไฮปลายหน้าอันนี้น่าจะเป็นของอเมริกานะ แต่ว่าตัวเลขนี่ยังนี่ตัวเลขนี่13 0สังบุเฮาอ่านมีคอแจ้ง เป็นหรือมันเป็นของโซเวียตมาจาก เขาจะไปเฮ็ดกระปังปุเนี่ยอยู่ในยนต์เขาจะเกาะซะนี่นะ เวลาเขาจะทิมเขาจะ ทิมออกเลย ปลดล็อกกระทิมอันนี้จะเป็นกระปังเวลามันตกออกมามันจะ อยู่ในมันจะเต็มไปด้วยโบมบีทั้งนั้นเลยโบมคือมะเขือนะทุกคนเลยเป็นโบมบี อันตรายต่อชีวิตคนนะแต่นี้เอามาให้ นานปุพัก เอาไปนี่นะจะเป็นวัด บ้านนี้จะมีวัดแต่ก็มีครูบาอยู่คือเว้าแหละนะ มีวัดจะมีหานตัดผมขนาดน้อยเองเด็ก ประจำหมู่บ้านพอเริ่มมักตัดผมก็มาตัดอยู่นี่ เป็นหานตัดผมประจำหมู่บ้านนะ มีเล้าเข้าเป็นบ้านเผ่าผู้ไทยในดังเดิมในยุคตะกี้พุ่นแหละยุคแม่ย่านางเล่าบ้านท่ากกแคนนี่ก็เขาเจ้านิยมปลูกกันหลายนี่ อันการปลูกผักในยามหน้าฝนนะเขาจะปลูกในนี้ บ้านท่ากกแคนนี่ก็จะเลาะเลียบโคดโค้งงงเงไปตามสายน้ำกระป๋อ มีได้ไปหายไปหน้ามันนี่อยู่เฮิน
ไม่ได้ไปหายไปหน้าอยู่
บ้านท่ากกแคนนี่เนาะ เป็นภาพผู้ไทย
ใช่
ผู้ไทยดังเดิม
เจ้ามานะโล
มาท่องเที่ยวได้เอ้ย
สบายดี
โดยสบายดี <laughs> มีเคยมาจักเธอ
มาโลด
ก็เลยมาเที่ยวเบิ่ง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพนเลยเด้
กินเพลินนอนนี่เลย
น้อยนอนเล่น
โอ้ยแล้วก็
เฮากองกับเฮาไก่เลยเห็น <laughs> เฮ็ดเลยอยู่นี่นั่ง ลิ้นผ่อนคลายโทรศัพท์ มีสัญญาณเนาะ
สัญญาณอยู่ไหนไม่ได้ไปที่เลย
หยะแล้ว
ญาติจะพอได้ลูกไป
ถือผ้าจักเดินแล้ว
8-9 เดือนแล้ว
นี่เดินคล่องแล้วเขาจะได้บุตรแล้ว นะ
อยู่เฮิร์คู่มือ
ผุนน้องๆมาตรงเหตุละ ไปนี่เส้นทางตัวนี้ตรงไปนี่ฮอดบ้านเพิ่นเลย
ไปนี่ก็เอาดงแล้วก็ไปทางพูนฮอดบ้านนากระทิง
บ้านนากระทิง
แต่ว่าทางยากได้
อ๋อ โอ้ทางเขายะเนาะ
คันห้าอยากไปพูนละโอ้พูนเลยบ้านนาผาวซื้อบ้านลูกโคตรบ้านขี้นะ
อ๋อไปเส้นนี้ฮอดพุ่นหมดเนาะฮอดหน้าผาก็ฮอดเนาะ
พี่ไปทางนี้
อ๋อ
มากระโปงบ้านกล้วยพี่และ เก้บางพูนเนี่ยไปทางนี้แล้วมันซื้อไปนี่ฮอดบ้านนากระทิงเลยแต่ว่า
ทางเนี้ย
ทางยากยามฝนขี้ตมโอ้ยรถไถไปไม่ได้แล้ว
โอ้โกโกโกเดี๋ยวซาดจะไปไม่ได้ดอกคอย <laughs> อ่ะขอบเจอหลายๆ
เออรถไถไปไม่ได้ ขอบใจ
เที่ยวชมหมู่บ้าน เฮาก็สิได้ย่างเลาะบ้านไปแถวนี้แหละทุกคน <laughs> บุป่าบุดงบุป่าหญ้าไปนี่แหละ นะคือความสุขของค่อยนะค่อยได้ไปเที่ยวได้เห็นหลายบ้านหลายบ่อน ไปเรื่อยๆ หาผู้สาวเด้ จักอยู่ซิเลอผู้สาวก็มันมีคอยมีดอกเขา อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่เด้ อันนี้อาจารย์ดาวเทพไม่ได้ใช้แล้วมาปลูกผักแล้วบัดนี้เป็นนานพัก อาจารย์ดาวเทพสบายดี แขวมะบ่
เอ้ย ไปพอ
มาเที่ยวไหมเอ่ยมาลิน
เออ
มาเยี่ยมยามถามข้าวพี่น้องผู้ไทยคือเดียว
เอามาเบิ่งด้วยแล้วบ้านกะดีเจริญบ่โหงามเฮานี้
นั่นแหละ <laughs> มาแต่ไกลได้เฮามาแต่เมืองอาจสะพรพู
เออ
มาเที่ยวไม่เคยเห็นจักเธอ
เออกะไปแล้วมาเบิ่งเคละเบิ่งได้นี่
แม้นละเห็นแล้วก็
มันหกมันหักแท้ได้
ดีเจอได้เห็นแล้วก็
บ้านเมืองอันนี้ได้ไม่ได้เป็นไม่สะอาดที่แท้ได้
โอ้ยนี่แหละมันแบบบ้านเฮาตะกี้
บ่
มีต้องแปลงมันดอก
จ้า
หกกระยามันหญ้าก็ไว้เลี้ยงควาย
เอ้ยดีใจ
ตัวเสาเฮิรนบ่อนี้นะเฮ้ย ไม้เพลอนี่นะ ไม้แดงโอ้ยสะอ่อนเด้นะ เสากลมมันลูดอยู่เพิ่นเอามานี่นะมาเฮ็ดเฮิรนเริ่มมันจังหักจังเพ่ง่ายอันนี้พูน ความยาวก็ประมาณ5 เมตรทุกคนนะ เป้าหมายเพิ่นสิไปเฮ็ดเสาเฮิรน เป็นเสาเฮิรนที่หายากแหละเป็นไม้กลมไม้แบบธรรมชาติ เพิ่นเอามาเกมสิเฮ็ดเฮิรนไม้แรงไม้แดงไม้แดงตายร้อนนี่ อ้าวโอ้ยนี่นะเพิ่นเก็บสิเฮ็ดเฮิรน
มาแล้วก็ตั้งไปเถิน
นี่อันนี้หมู่มันนี่เนาะ
หมู่มัน
พี่หมู่มัน เสาไม้แดง เป็นแบบธรรมชาติมาศาสตร์เลยเอามาเมื่อหน้าคือจะได้เห็น
มาทางสวรรค์บ่เจ้านะ
ฮะ
มาทางสวรรค์บ่
เฮามาทางวิระ มาวิระแล้วก็ลัดมาเสิร์ฟบรรณหมูนี่
คนอยู่สวรรค์บ่
อยู่เมืองอาจสะพรพุ่น
แถวนั้นน่ะค่ะสภาพดูเนาะคน
แม่นแหละเมืองอาจสะพร เคยไปบ่
อันแบบมันเฮาเบิ่ง YouTube อยู่นะ
เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นบ่คอยกะ ยังไม่ทันเห็นเนาะ
แต่ว่าซื้อเถอะเจ้านะ
ทีมงานชนบทซื้อสองนะ ເພິ່ນກໍເຄີຍເບິ່ງເຄີຍຕິດຕາມ
ติดตามอยู่ได้
ຜົນງານ ຢູທູບເບີຫຼາຍໆທ່ານນະ
เออครับ พอเบิ่ง
ນີ້ແຫຼະໄປວິຖີຊີວິດແບບ ນີ້ແຫຼະ
มันเอาชีวิตกับ คน
ນີ້ຄ່ອຍສະອອນເສົາເຮືອນເຂົາເຈົ້ານະ ລ້ວນແລ້ວແຕ່ໄມ້ແດງທັງນັ້ນເລີຍທີ່ເຂົາເຈົ້າເອົາມາເຮັດນະ ໄມ້ແดງກົມໆເລີຍ ຕັ້ງຄຶກຢູ່ ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີທົນທານ ສານเพลอมิ สบายดี
สบายดี
โอ้ย
สาน แยงเชื่อป่าเชื่อกระปู
มีแม่นสวิงเนาะ เด้อขออนุญาตเพิ่นเบิ่งเด้อเมเด้อ
หมอ
เฮาอย่าว่าสารสวิงมีแม่นเนาะสารแยง
สานแยงชื่อเงินคอง
อ๋อเพิ่นไม่ได้ใช้ของ
ชื่อป่า
โดย คล้ายๆคือกันกับสารสวิงนะ พี่น้องเผ่าบรูเขาเจ้าสารคล้ายๆคือกันแต่เขาเจ้าเฮ็ดสวิงอันนี้สารแยง สารได้หลายเติบบ่ มีหลายบ่
เอาเฮอเบิ่งในคำมันนะถุงกระเต็มนะ
เอามาเหอะ
ชาแล้ว เขาชื้อก่อนมันจึงไม่ได้หลายนะ
อีเมะขายเท่าเลยอันหนึ่งนี่
30 40
30,000 40,000 แน่คักอะไร
<laughs>
อันนี้นะผ้ายคักเนาะอันนี้นะโอ้ย
ชื่อโทรศัพท์
อันนี้อะไร
ชื่ออาบขมะ
โอ้ยงามดีเมะ นะเป็นถุงเป็น
สีมือผู้เฒ่า
ฝีมืออีเมะเลยนี่เนาะ
เออ
เป็นถุงได้ทุกคนเลย สามารถนะ ไปฝึกอบรมวิชาชีพขั้นพื้นฐานได้ได้นี่เพิ่นเป็นครูฝึกได้ได้นี่ สารมากกันยิบชิปเซอร์
อืม
เสื้อถุงโทรศัพท์
ถึงโทรศัพท์
ถือลงห้วย
เออ
หาป่าก็ได้เลิงนี่ฮีดชิปจาก
โอ้ยอันนี้หาปลานะ
เอาอีเมะขายเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้นะ30
30แบ่งให้เฮาอันหนึ่งเด้อ เฮาจะได้
จะได้บ่อันนี้ก็30เพราะอันนี้ละ25นี่นะ
อ๋ออันนี้30 อันนี้ก็ 30
เออ 30 พอดี เออ
อันนี้25,000
เออ
อันชื่อกงแบบนั้นเด้จักพัน
อันนั้นนะแม่ขายนะ60
60นะเนาะเอ้ย
ของผา
เวลาเฮาไปหาป่าแล้วมันเฮาแช่ไว้อยู่น้ำใดป่าก็เลยน่านตายน่านเน่านะ
อันนี้ก็สารยาวแล้วก็ผู้หุบแล้วก็ เอามาแล้วก็เสเลย
โอ้โดยเบิ้ง
จะได้เนาะลูกกะ
โอ้ยเฮามาเห็นแล้วเฮาจะได้ อยู่บ้านเฮามันนี่มีผู้เอ็ดมีเอ่ยนะเฮาซอยเจ้าอันหนึ่งเด้อ
<laughs> เฮ้ยจะทูโชคประมาณ
โดย เป็นที่ระลึก เป็นของขวัญเอามือ
สาธุ
มาบ้านนะบ้านทากูแคนได้
ชื่อโทรศัพท์
อันนี้เมื่อชื่อถุงซ้ำ
ไปเมื่อดงแล้วนี่มีกระพายกระพายนี่ก็แล้ว
นะสบายไหมเอ่ย ไงได้ถุงละ
นั่น
ดีกว่ามีมา
เอ็ดโมนโมนนะห้าถุงห้าก็ได้
โดย ได้ของขวัญ ກະເທີນອາມາແລ້ວ ຕ້ອງມີແນວຕິດໄມ້ຕິດມື.
ແມ່
ດີແລ້ວ ເປັນຝີໄມ້ລາຍມືຂອງແມ່ຍິງລາວເຮົາ.
ຂອງຜູ້ເຖົ້າ.
ຫາກະໜຶ້ງເຂົ້າ
ເຮັດເຂົ້າໂລງ
ເຮັດເຂົ້າໂລງ. ເຮັດເຂົ້າກິນເນາະ ເຂົ້າໂລງ. ຢູ່ນຳກັນຈັກຄົນຢູ່ເຮືອນ?
ພໍສອງເຖົ້າ ຫຼານອັນນີ້ແນ່ເຮືອນເຂົານະ. ລູກຊາຍ
ຢູ່ກັບອີໂພະ. ສອງເຖົ້າ ອີໂພະໄປເທິງເລີແລ້ວ
ໄປເອົາໄມ້
ໄປເອົາໄມ້
ສານກະຢາງ ສານຕິບເຂົ້າ.
ອໍ ໄຮ່ນາຕາກ້າເດ້ ຜູ້ເລີເຮັດ?
ຜູ້ນີ້ລະ ພໍ່ອັນນີ້ລະ
ພໍ່ອັນນີ້. ເຂົາເຈົ້າຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ.
ເຂົາເປັນຜູ້ເບິ່ງ.
ອໍ ລູກເຂີຍ
ລູກເຜີ
ລູກເຜີ. ເອົາເມມາເຮືອນ. ອີເມກັບອີໂພະຢູ່ເຮືອນຫຼັງພີ້. ແຕ່ງຢູ່ໂຄກິນລະເພິ່ນມາແຕ່ງບໍ່ຢູ່ພີ້ບໍ່?
ຢູ່ນີ້ມັນນະ ເຂົາເອາະຢູ່ຜູ້ດຽວເຂົາ ແຕ່ກີ້ນີ້ຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ກິນເພີກິນມັນບໍ່ດຽວນີ້ນະ? ກິນນຳດຽວ
ໜຶ້ງເຂົ້າກິນເພີກິນມັນ ແມ່ເຖົ້າຍັງເຮັດໄດ້ຢູ່.
ອໍ ແຕ່ໜ້ານະເພິ່ນເຮັດ.
ສີເຂົ້າຫາຟືນເຂົາຫາມາເຮີ.
ມີແຕ່ອີເມເຮັດກິນເອງ. ຜົມຍັງເຮືອນ ຍັງຫັນຍັງແຫ້ງ ຍັງເຮັດໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໄປໄດ້ຢູ່ ໄປຫາຄົບຫາກິນ.
ບາງເທື່ອກໍຫຼານໄປຫາ. ຜູ້ນີ້ນະນອນຢູ່ພີ້ບໍ່ ຫຼືນອນຢູ່ພຸ້ນ?
ພຸ້ນນະ. ອໍ ຄາວນີ້ກໍມາກິນເຂົ້າແຕ່ພີ້.
ອໍ
ແນ່ແລ້ວຊິເອົາແລ້ວນີ້ເນາະລູກ.
ແຄ່ແລ້ວຊິເອົາເມືອແທ້ເນາະ ເອົາເມືອຊື້ຫາປາໄດ້.
ມາຫານາຈຶ່ງເອົາ.
ມາຫານາຈະມາແວ່ເບິ່ງອີກ
ຫາປາ. ໂອ້ຍ ຄັດເຊແອວຊ້ຳຊິໄປ.
ນະ ອັນນີ້ສານຄອງ ພັກຊະນ້ອຍງ່າຫາດແລ້ວ.
ໄມ່ໄດ້ໄດ໋.
ຊະນ້ອຍ
3 ປີ ອັນນີ້ແຄມເຍີະໄຟໄໝ້.
ສານຄອງມາງ່າຫາດແລ້ວ ມີໂຮມກຸ້ມປີ ໄດ້ເອົາແພຢາງເອົາເພີມັດໄວ້. ອັນນີ້ສະບາຍ ຮຸບເອົາເລີຍ
ຮຸບເລີຍ. ອັນນີ້ເຮົາຊື່ ອັນນີ້ກໍຍຸງໆເລີຍລະ.
ແມ່ນ
ແຫຼະ ມາຄັກ.
ຄັກ ນັ້ນແຫຼະເຮົາຈະໄດ້
ໃຊ້ເທົ່າອັນດຽວນີ້ລະ
ນະ. ໃສ່ນ້ຳ ນ້ຳນີ້ຍັງເສື້ອອຸຢູ່ເນາະ. ບ້ານເຮົາມີໄດ້ນີ້ ນີ້ໄດ້ ແນວນີ້ນະ ເສື້ອອຸອະໄລກໍເອົາ
ມັນເຢັນ.
ມັນເຢັນ. ໝໍ້ດິນບໍ່ນີ້ນະ? ໝໍ້ດິນ ເດ້ນະ
ໝໍ້ດິນ
ນີ້ນະ
ໝໍ້ທອງ
ນະ ໝໍ້ບູຮານນີ້ນະ. ຝາອັດແບບດັ້ງເດີມ. ໂອ້ ໝໍ້ແຕ່ຍຸກບູຮານພຸ້ນໄດ໋ນີ້ໄດ໋.
ບູຮານໄດ໋.
ໝໍ້ມູນມັງສັງຂະຍາ.
ໝໍ້ທອງບໍ່ນີ້?
ໝໍ້ທອງ
ສີທອງຍົງ
ໆ. ພັດນີ້ແຕ່ມັນເລີ່ມ
ສີທອງ
ເລີ່ມລະ.
ເອົາມາແຕ່ຊິເລີນີ້ ແມ່ເຖົ້າ.
ມູນແຕ່ອີໂພອີເມ
ມູນ
ມູນອີໂພອີເມເອົາໄວ້
ອີໂພອີເມເອົາໄວ້ເອີ.
ສາມໜ່ວຍ.
ອັນນີ້ໄດ໋
ໜ່ວຍໜຶ່ງໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ເຂົາເອົາໄປກິນນ້ຳຮ້ອນຢູ່ຄ່ຳ.
ໂອ້ ຕົ້ມ
ຢູ່ຄ່ຳ ຢູ່ຄ່ຳ
ຕົ້ມຫາໄມ້ເຊີ ຕົ້ມເຊີໝໍ້ທອງ.
ຄັກເນາະ.
ໂອ້ ຫຼາຍຄົນນະ ເຂົາຈະເອົາໄປຕົ້ມຫາໄມ້ພື້ນເມືອງນະ.
ຄັນຂັດແລ້ວແມ່ນເປັນສີທອງເລີຍບໍ່?
ສີທອງເລີຍ.
ສ່ວນຫຼາຍເຮົາບໍ່ໄດ້ຂັດເນາະ ມີແຕ່ປະມັນເປັນສີແບບທຳມະຊາດເລີຍ.
ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ມີຫູ
ໄວ້ໄຫຼ
ນີ້
ນີ້ ໂອ້ ຫາກິນມາເຮີກິນແລ້ວໄດ໋.
ກິນມາເຮີກິນແລ້ວ.
ພຸ້ນນະ ຍັງຢູ່ໃນກິນນີ້.
ຢ່າວ່າຊັ້ນວ່າຊີ້ໄດ້ບໍ່?
ຊັ້ນວ່າຊີ້ໄດ້ ພໍ່ແມ່ແຕ່ງມາແລ້ວກໍບໍ່ຄື
ເພາະອັນກິນຜູ້ເຖົ້າລະມັນມີແຊບ.
ໂອ້ ມີແຊບຊິໄປຊິເລີນີ້. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳເດີ. ມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນໝົດສອງຊ່ອງທາງເນາະ. ອັນນີ້ກິນເຂົ້າເຮືອນແມ່ເຖົ້ານີ້ກ່ອນ ກິນຢາເຮືອນເພິ່ນກ່ອນ. ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້
ຄວາມຮັກ ສ້າງຄວາມຮັກແພງ.
ໜໍ່ໄມ້ອີຫຍັງກໍນີ້ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ພາສາບຣູເອີ້ນວ່າອາບັງອາໄລ.
ອາບັງອາໄລແຫຼະ
ອາບັງອາໄລ ນີ້ເນາະ. ມີໄດ້ໄປຊິເລີບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ບໍ່
ມີໄປໄຮ່ໄປສວນ.
ເພິ່ນນັ່ງສານອັນນີ້ແຫຼະນີ້.
ສານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນີ້ແມ່ເຮັດແນວນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ມັນນ້ອຍ ອັນນີ້ນະ.
ເອີ ມັນນ້ອຍອັນນັ້ນ.
ນີ້ລະ ຮຸບອັນນີ້ກະມາກະຖິ້ມເວັນນ້ຳມາເລີຍ ປານະ ກຸຍໄກ່ກຸຍໄກ່ຢູ່.
ເອີຍ ໄປຕຶກຕໍ່ແລ້ວແຫຼະ ແຂວນເສື້ອແອວໂຕເລນໂຕເລນໄປນຳເລີຍ.
ໄປ ສະບາຍ. ໄປອັນນັ້ນບໍ່? ໄປຕຶກຈະລຸງ ຕຶກຈະລຸງ
ຕຶກຈະລຸງ.
ຖືເບັດເສື້ອມອງສະບາຍ. ຫາກະຕີແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ?
ເອີ ຜາເກົ່າ
ຜາເກົ່າ. ເປັນຕາເຮົາຄັກເລີຍເນາະ.
ລົງທາງຂີ້ດິນ ຢາປູຢາ
ຢາປູຢາ
ຢາປູຢາລົງທາງມັນຟັນຂີ້ດິນມັນລັກມັນ.
ໂອ້ຍ ພໍ່ຍັງສູບຢາໃບຕອງກະແດງຢູ່ເນາະ.
ແນວມັນ.
ເອີ ປະບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ຜູ້ໄທເຮົາມັນໄປແນວນີ້.
ເອີ ນ່າ
ສູບຢາແດງພັດສູບບໍ່ໄດ້.
ເອີ
ມັນໄອ.
ເອີ ນ່າ ຢານີ້ຢາເຮົາປູກເອງ.
ເອີ ຢາປູກເອງ ໄມ່ໄດ້ເຄມີ.
ເອີ ມີເຄມີ ແມ່ນຄວາມ.
ອັນນັ້ນມັນໄດ້ເຄມີໄດ໋.
ເອີ ອັນຫ້ຳມັນກໍບໍ່ຕອງກະແດງແລ້ວ ເຕອນນັ້ນ.
ຫ້ຳກໍມູນເຊື້ອຕາເກົ່າ.
ເອີ
ປູ່ຍ່າຕາຍາຍອັນນີ້.
ເອີ ນ່າ
ຕອງຜົວກໍມີຄັກ
ຕອງກະແດງລະຄັກ
ຕອງກະແດງລະພັນຊ່ວຍລະ ນອນລະເອັດຕາລັບມືລັບມືລະຫາກາຍຂາຈະໝົດແລ້ວ.
ຄວາມສຸກໝົດຢູ່ຫັ້ນ
ໝົດທີ່ ກວ່າຊົມຜູ້ສາວນ້ອຍ.
ອາເກີຍ ແມ່ນຄວາມອີໂພແຫຼະ.
ເອີ
ຊິໄປທາງໂຊ ໂຊຈະປຸຢາເນາະ.
ຈະປຸຢາ.
ເບິ່ງຜາມັນກໍເປັນຕາເຮົາຂະໜາດເລີຍ.
ເອີ ຜາ.
ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພໍ່.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຫຼານສາວນ້ອຍຢູ່ເຮືອນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ.
ຫຼານ.
ເອີ ແຕ່ງຢູ່ໂຄກິນໄດ້. ໂອ້ ມີແຕ່ເລົ້າເຂົ້າລົງມາເລີຍເບິ່ງນີ້ນະ. ເລົ້າກໍເລົ້າເຍີະໆ. ຮະ?
ເຄີຍເຮັດເລົ້າເຂົ້າ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ.
ມີໄດ້ເຮັດແນວອື່ນເຮັດເລົ້າເຂົ້າ.
ຈັກປີເອົາຫຶ້ນແຕ່ລະປີນະ? ຈັກສອບ?
ໂອ້ ກໍອີງຕາມປີລະ ປີກໍ 100 ປາຍ ປີກໍ 200 ລະປີກໍ 100 ປາຍ.
ວ້າ 100 ປາຍຫາ 200 ເນາະ.
ເອີ ເປົາໄດ້ ເປົາເປົາ.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ກະເປົາຫັ້ນແຫຼະ. ນັບກະເປົາເລີຍແຫຼະ.
ກະເປົາມັນໄຫຼໄປໄດ້ ມັນຍາກແລ້ວ ໄຫຼບໍ່ ເທົ່າໃດໝື່ນເລີຍ ເທົ່າໃດເປົາ.
ເອີ ຕະກີ້ໝື່ນເດ້ຕະກີ້.
ເອີ ແຕ່ເກົ່າໝື່ນແລ້ວ.
ເອີ ມັນນັບຍາກໂພດເນາະ ມັນຫຼາຍໂພດ ໄຫຼກະສອບກໍພໍແຮງເລີຍໃນກະເປົານະ. ເບິ່ງເລົ້າເຂົ້າເພິ່ນນະ ລະດັບ 100 ປາຍຫາ 200 ກະສອບນະ ປີໜຶ່ງເພິ່ນເຮັດນານະ. ແຖວນີ້ອູ່ເຂົ້າອູ່ປານະ.
ເບິ່ງກວ່າ ເລົ້າເພິ່ນກະມີແຕ່ຫຼັງໃຫຍ່ໆນັ້ນເລີຍ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ ກ້ອຍກັບບ່າວຕຸກວິຖີລາວ ກະໄດ້ພາທຸກຄົນມາທ່ຽວຊົມໝູ່ບ້ານທ່າກົກແຄນ ເມືອງໄຊບົວທອງ ແຂວງຄຳມ່ວນ ກະເປັນບ້ານເກົ່າບ້ານແກ່ຂອງເຜົ່າຜູ້ໄທເຮົາໃນຍຸກ ໂອ້ຍ ແຕ່ປັດຈຸບັນ ໃນຍຸກບູຮານມາເຖິງປັດຈຸບັນທຸກຄົນເອີຍ ເຮືອນກະສ່ວນຫຼາຍແຖວນີ້ມີຄ່ອຍເຫັນລະ ທີ່ວ່າມຸງແປ້ນມັນກະເລີ່ມປ່ຽນແປງໄປແລ້ວເດ້. ເປັນບ້ານທີ່ຕິດແປະກັບແຄມທາງທຸກຄົນ ສັນຍານໂທລະສັບມີລຽບຮ້ອຍບ້ານນີ້ນະ ເປັນສັນຍານອິນເຕີເນັດຄັກແນ່ນະ ເບິ່ງໂລກໂຊຊຽວໄດ້ສະບາຍ. ແຕ່ວ່າຊາວບ້ານອາຊີບຫຼັກກໍຄືເຮັດນາປູກເຂົ້າ ໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍເດ້ 100 ປາຍຫາ 200 ກະສອບຕໍ່ປີນະ ປີເລີນ້ຳເວດໂຮມ. ເອົາ ບາດນີ້ເດີນທາງກັບບ້ານກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ໄປຫາທີ່ພັກກ່ອນ ພັກຜ່ອນ. ມື້ໜ້າ ມື້ໃນພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປເດີທຸກຄົນ. ກ່ອນຈາກກັນໄປກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວ Syhome ທີມງານ ກໍຄືທີມງານຊົນນະບົດນະ ຊິພາທຸກຄົນທ່ຽວໄປຊອກເອົາເນື້ອຫາສາລະມາຝາກເປັນປະຈຳ. ເອົາ ໂຊກດີລ່ຳລວຍ ບາຍບາຍ.
ເຊໂປນ ຂ້ອຍບໍ່ຫ່າງເຈົ້າໄປ ຫຍຸ້ງຍາກພຽງໃດ ຈະຢູ່ຄູ່ໃຈໝາຍໝັ້ນ ຈະສຸກຫຼືທຸກ ຈະຂໍຢູ່ນຳເຈົ້າທຸກວັນ ຂ້ານີ້ບໍ່ປ່ຽນແປຜັນ ເໝືອນຄົນລາແລ້ວເຊໂປນ ເຊໂປນ ແຕ່ກ່ອນເປັນເຊລຳລຶກ ຕອນປາງມີເສິກ ປະຊາສຸທີຊອກຊ້ຳ ທຸກຄົນຕ້ອງຈາກ ພັດພາກຈາກຖິ່ນເຊໂປນ ຂ້ານີ້ຂໍຢູ່ດົນໆ ຈົນກວ່າຟ້າດິນສະຫຼາຍ ເຊໂປນ ວັນນີ້ຈະຕ້ອງເຮືອງຮຸ່ງ.